สวัสดีครับพวกเรานี้อยู่ที่ศูนย์ จัดการฝุ่นนะของกรุงเทพมหานครนะครับ ก็สถานการณ์ก็เมื่อคืนก็มีอากาศปิดนะ แต่ว่าเรามีการ สะสมฝุ่นเพิ่มจากการมีการเผาพวกชีวมวลนะพวกไอ้ฟางข้าวอะไรที่จังหวัดใกล้ๆเรานะก็มีการเผาค่อนข้างเยอะนะทำให้มีควัน มาสะสมชัดเจนเลยอ่ะผม อธิบายเลยว่าเป็นไงสถานการณ์เห็นได้ว่ามันฝุ่นมันขึ้นทางภาคตะวันออกใช่ไหม
ครับก็ตอนนี้มีเป็นเขตสีแดงนะครับเกิน 75 ไมโครกรัมอยู่ 4 เขตนะครับหนองจอกมีนบุรีสามวาแล้วก็คันนายาวนะครับก็มีการยิง cell broadcast ให้ประชาชนทราบเรียบร้อยแล้วนะครับภาพรวมของกรุงเทพก็ยังเป็นสีส้มอยู่แต่จะเห็นว่าตะวันออกเนี่ยนะครับจะเยอะกว่าเพื่อนส่วนอื่นๆก็ยังอยู่ในเกณฑ์
ฝั่งธนก็ไม่เยอะ
ครับ
นะเพราะว่าจริงแล้วฝุ่นเหมือนว่าฝุ่นมันมาจากทางทิศตะวันออกแล้วพอมาเจอตึกสูงต่างมันก็เกิดเหมือนการกักของฝุ่นนะเห็นเลยว่าอันนี้ชัดเจนว่าฝุ่นเนี่ยมันอยู่ด้านนอกอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะมาจากรถยนต์เท่าไหร่นะเพราะว่าแถวหนองจอกมีนบุรีก็ไม่ได้มีการจราจรติดขัด นะแต่ว่าทางซ้ายเนี่ยฝุ่นยังไปไม่ถึงนะถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เมื่อคืนที่บอกว่า มีการเผาเอารูปนี้อันนี้คือภาพรวมของ มีการ เนี่ยเห็นว่าแดงไม่ใช่แดงกรุงเทพนะแต่ด้านบนปากเกร็ดอะไรก็มีสีแดงเหมือนกันขยายหน่อยดิ ก็เห็นว่ามันอยู่ในมุมฝั่งเนี้ย ฝั่งที่ได้รับอิทธิพลจากลมที่พัดมาจากด้านตะวันออกของเรา นี่ลองดูจุดเผาดิ เห็นว่ามันจะมีจุดฮอตสปอตขนาดใหญ่เลยนะฮะก็ไม่ห่างกรุงเทพมากนะกรุงเทพอยู่ตรงนี้ แล้วก็บริเวณนี้ซึ่งพื้นที่ที่เผาก็ประมาณ 12,000 ไร่ไหม
ลม600 เมตร 20,000 แล้วครับที่
ประมาณ 20,000 ไร่นะแล้วก็ดูทิศทางลม
ก็เป็นลมชัดเจนแล้ว
นี่ลมกี่เมตรนะ
600 เมตรซึ่งเป็นลมที่จะพาฝุ่นเข้ามา
เฮ้ยเอาซูมเอา เนี่ยเห็นทิศทางลมใช่ไหมอ่ะลองชี้หน่อย
ครับจุดเผานะครับ 20,000 กว่าไร่และทิศทางลมก็คือพัดเข้ามาในกรุงเทพ
ครับ
ชัดเลยนะครับ
นะก็นี่ระดับกี่เมตรนะความเร็วลม
อันนี้เป็นระดับ600 เมตรครับ
600 เมตร
เป็นที่ที่จะเป็นพาฝุ่นชีวมวลเข้ามา
โอเคแล้ว ตอนนี้เผาสถานการณ์ยังลดลงไหม
ตอนนี้เข้าใจว่าก็ยังดับไม่ได้หมดครับก็ยังเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เข้าไปได้ยากรถไม่สามารถเข้าถึง
ครับ มันเป็นพื้นที่ที่แบบลึกมันเป็นลุ่มนะเป็นเรียกว่านาแบบไอ้นาอะไรนะจมน้ำเนี่ย
ครับเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำบางปะกงครับ
ลุ่มน้ำ โอเคแล้วดูสถานควันนะก็เห็นแล้วว่าควันนี่ก็ชัดเจนนะอันนี้เป็นภาพจากดาวเทียมนะ
ถ้าสีเหลืองๆก็อาจจะเป็นจากเมื่อคืนนะครับแดงๆเนี่ยอาจจะเป็นอันที่ยังไม่ดับแล้วก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นหน่อย
อันนี้คือสภาพฝุ่นที่ก็เข้ามาในนี่คือเขตกรุงเทพแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ทำไมตรงนี้มันถึงเป็นสีแดงนะอันนี้ก็ได้เป็น
แล้วหลายคนก็ได้กลิ่น
เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาก็ได้กลิ่นไฟได้กลิ่นควันไฟเหมือนกันนะ
ครับ เช็คเพื่อนที่อยู่สามวานี่ก็ได้กลิ่น
มันก็มาตามทิศทางลมมันก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์ไม่มีอะไรก็อธิบายตามวิทยาศาสตร์นะเพราะฉะนั้นให้เห็นเราว่าสภาพเราเป็นยังไง